กับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะเวทีนี้เป็นของคนตรังทุกคนนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ติดตามเราผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมไปถึงรายการสดผ่านหน้า Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์ค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของ YouTube Channel สวทตรังกรมประชาสัมพันธ์สำหรับการติดตามรายการย้อนหลังยอยศพรรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะและวันนี้เราจะไปพูดคุยเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนหลายๆท่านโดยเฉพาะผู้สูงอายุด้วยนะคะไปคุยกับคุณปรารถนาศรีพรหมนักวิชาการคลังชำนาญการสำนักงานคลังจังหวัดตรังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นางค่ะวันนี้สำนักงานคลังจังหวัดตรังนะคะก็มาจะมาแจ้งข่าวในเรื่องของการเปลี่ยนวิธีใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่กำลังให้ประชาชนให้ความสนใจนะคะเป็นอย่างมากเลยซึ่งเริ่มมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สามแล้วนะคะเริ่มมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ค่ะนะคะ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกที่ผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเวลาไปซื้อสินค้าต้องสแกนใบหน้าแล้วก็ใส่รหัสหกหลักเพื่อป้องกันคนสวมสิทธิ์นั่นเองค่ะรายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปดูว่าในรายละเอียดว่าเราเปลี่ยนในจุดไหนบ้างนะคะอยากจะขออ่าทำความเข้าใจในเรื่องของที่เราเคยใช้บัตรอยู่ในปัจจุบันก่อนนะคะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้กันยังไงทีนี้เรามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเราจะเอาไปใช้ที่ไหนบ้างจะมีร้านค้าประเภทไหนที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะร้านค้าที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็จะขอแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะกลุ่มแรกก็คือจะเป็นร้านที่มีเครื่องเสียบบัตรนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือเป็นบัตรประชาชนของเราเนี่ยแหละค่ะที่เราถืออ่าและก็มีสิทธิ์ที่จะใช้เพื่อซื้อสินค้าและก็บริการนะคะก็ร้านประเภทแรกเลยก็คือมีเครื่องเสียบบัตร
ค่ะ
เราถือบัตรอ่าไปแล้วก็ไปเสียบบัตรแล้วก็ให้รหัสหกหลักกับร้านค้าเพื่อซื้อสินค้าและบริการนะคะส่วนร้านกลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นร้านที่ไม่มีเครื่องเสียบบัตรซึ่งร้านเหล่านี้นะคะก็จะใช้มือถือในการที่จะสแกนบัตรประชาชนแล้วก็ใช้รหัสหกหลักหรือสแกนใบหน้าค่ะ
อืม
ก็เดิมก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็เป็นร้านค้า สอง ประเภท ร้านที่มีเครื่องเสียบบัตรกับไม่มีเครื่องเสียบบัตรซึ่งเดิมร้านที่ไม่มีเครื่องเสียบบัตร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือต้องใช้ อ่า มือถือถ่ายสแกน
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็สแกนใบหน้าด้วย
ค่ะ
อืม ค่ะ แสดงว่าเรื่องของการสแกนใบหน้ามันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วล่ะ
ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะใช่ค่ะ
อืมค่ะ
คือเดิมอะร้านค้าสามารถที่จะเลือกได้ค่ะว่า กรณีที่เป็นร้านใช้แอปพลิเคชันถุงเงินที่ใช้มือถืออะนะคะ ร้านค้าสามารถเลือกได้ว่าเราจะสแกนใบหน้าหรือว่าจะใช้ ใช้รหัส หก หลัก
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นการเลือก แต่ ณ ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่า อ่า อยากจะให้มีการยืนยันตัวตนที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็จะได้รู้ว่าคนที่ไปใช้บัตรน่ะเป็นเจ้าของบัตรจริงๆด้วยอะค่ะ ก็เคยต้องมี
อืม
ก็เลยต้อง อ่า บังคับให้มีการยืนยันตัวตนด้วยกันทั้งสแกนใบหน้าแล้วก็ป้อนรหัส หก หลักด้วยค่ะ
อืม เรื่องของการสแกนใบหน้านี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะ เหมือนเราทำ อ่า เมื่อก่อน อ่า เป๋าตัง สแกนใบหน้าหลายรอบก็ไม่ผ่านสักที
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับในบัตรประชาชน ตรงนี้ อ่าเรามีแนวทางในการที่จะรับมือกับเรื่องเหล่านี้ยังไงคะ?
ค่ะ ค่ะ อ่า ในข้อแนะนำนะคะ ในเรื่องของการสแกนใบหน้านะคะ ข้อแรกเลย เจ้าของร้านน่ะค่ะ ถือมือถือนิ่งๆนิดนึงค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ก็คือใน ใน ในการสแกนใบหน้าก็คือต้องทำตามขั้นตอนที่แอปพลิเคชันบอกให้ทำอะนะคะ ข้อหนึ่งที่ ที่จะต้องแบบมือ นอกจากจะมือนิ่งแล้ว ในเรื่องของแสงสว่างอะค่ะ ก็ต้องมีความที่เพียงพอด้วย และแน่นอนบางคนก็คืออาจจะแบบหน้าตาเปลี่ยนไป
อืม
อาจจะ เอ่อ ดูดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอาจจะสแกนไม่ผ่าน
อือฮึค่ะ
หรือว่ามีปัญหาใดๆก็ตาม ก็สามารถที่จะประสานมายัง อ่า เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างแบงก์กรุงไทย หรือว่าต้องมีการยืนยันตัวตนอีกรอบนึงอะค่ะ ก็สามารถทำได้หรือว่าประสานมาที่สำนักงานคลังจังหวัดตรังว่าเนี่ยไม่สามารถสแกนใบหน้าหรือติดปัญหาในเรื่องของทั้งสแกนใบหน้าทั้งรหัสอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ก็สามารถประสานมาได้
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้หลายคนก็คงจะสงสัยแล้ว ถ้าเป็นคนที่แข็งแรงทั่ว ๆ ไป เป็นเจ้าของบัตร ก็จะไปซื้อด้วยตัวเองสแกนใบหน้ามันก็จะไม่มีปัญหา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จะมีอยู่อีกบางกลุ่มที่ไม่สามารถไปดำเนินการด้วยตนเองได้ กลุ่มนี้ต้องทำยังไงคะ?
ค่ะ สำ อ่า สำหรับกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบาง อย่างผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการหรือผู้สูงอายุนะคะ ที่ท่านไม่สามารถเดินทางไปยืนยันตัวตนได้ด้วยตัวเอง ก็สามารถมอบอำนาจให้ผู้แทนนะคะ ที่เป็นบุตรหลานหรือว่าบุคคลในครอบครัว อ่า ไปรับ อ่า เป็นผู้แทนในการยืนยันตัวตนแทนท่านได้ ก็เป็นลักษณะของการยืนยันตัวตนแบบมอบอำนาจอะค่ะ
อือฮึ
ก็ติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยอะนะคะ
ก็ ก็คือสามารถที่จะไปติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขาได้เลย เพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ
อ่า ขอเป็นผู้รับมอบอำนาจมา
รับมอบอำนาจค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม ค่ะ นะคะ มันยุ่งยากไหมคะในการที่จะเราจะไปแบบขอว่าเราจะเป็นผู้รับมอบอำนาจของคนเนี้ยไปใช้สิทธิ์ตัวเนี้ย
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อ่า ถ้ากรณีที่ อ่า บุตรหลานสามารถไปติดต่อที่แบงก์ แล้วก็ได้รับการมอบอำนาจจาก อ่า คุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลในครอบครัวที่เป็น
ค่ะ
ก็ใช้หลักฐานที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวผู้ป่วยหรือที่ติดเตียงหรือผู้สูงอายุรายนั้นค่ะ อาจจะถ้าเป็นแม่กับลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นในบัตร อ่า ทะเบียนบ้านเลยใช่ไหมคะ บอกถึงความเกี่ยวพัน
อือฮึ ๆ
แต่ว่าถ้าเป็นสมมติลูกสะใภ้อย่างเงี้ยค่ะ
อาค่ะ
ก็จะต้องมีผู้นำชุมชนที่จะต้องรับรองความเกี่ยวพันกับเจ้าตัวค่ะ
อ๋อ ค่ะ เนาะเพราะเราก็กั่นไว้เหมือนกัน
ใช
เผื่อว่าจะไปแอบเอาบัตรเขาไปใช้ หรืออะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ก็ให้ผู้นำชุมชนเป็นคนรับรอง
เป็นคนรับรองค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขาได้เลยนะคะ อย่าลืมเอาบัตรประชาชนของตัวเอง
ของตัวเองแล้วก็ของ
ของผู้ถือบัตร
ผู้มอบอำนาจก็คือ
อะฮะ
อ่า ผู้ป่วยเจ้าของบัตรค่ะ
เจ้าของบัตร
ผู้มีสิทธิ์นะคะ ไปด้วยค่ะ
อืมเอาแค่บัตรประชาชนใช่ไหมคะอืมไปนะคะ
บัตรประชาชนอย่างเดียวค่ะ
ก็สามารถที่จะ
ค่ะแล้วก็ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือสมมติว่า
อืม
อ่า มีผู้ป่วยที่เปราะบางกลุ่มนี้ค่ะ ไม่สามารถที่จะแบบมี
อืม
มีปัญหาว่าผู้รับมอบเองก็ไม่ว่างที่จะไป ก็สามารถประสานผู้นำชุมชนเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
แจ้งมายังสำนักงานคลังจังหวัด และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อลงไปให้ยืนยันตัวตนถึงที่บ้าน
อ
ก็สามารถืทำได้ค่ะ
ม ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ เรา วันนี้การใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กับร้านค้าถุงเงินต้องแสดงบัตรประชาชนพร้อมมีรหัสคู่บัตรเป็น พิน หก หลัก
ใช่ค่ะ
ค่ะและให้ร้านค้าสแกนใบหน้าทุกครั้ง อย่างที่ อ่า ทางคุณปรารถนาบอกนะคะ ก็คือ อ่า แสงสว่างต้องเพียงพอ เจ้าของร้านนะคะที่ถือกล้องเนี่ยก็ต้อง
ต้องมือนิ่ง
มือนิ่ง ๆ นิดหนึ่ง
ค่ะ
อย่าใส่แว่นนะ หมวกไม่ต้องใส่ หน้ากากอนามัยถอดออก แล้วก็ลืมตาให้กว้าง ๆ ดิฉันจำได้เคล็ดลับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะ ทำให้เราสแกนใบหน้าผ่าน เพราะฉะนั้นเรียกง่าย ๆ ว่าใน สาม ขั้นตอนที่เราไปใช้สิทธิ์ที่ร้านถุงเงิน ก็คืออันดับแรกแสดงบัตรประชาชน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องมี อ่า รหัส หก หลัก
อือฮึ
แล้วก็ใบหน้าของเจ้าตัวที่จะ ถือไป อ่า ที่ไป
อืม
แต่ต้องยินยอมให้เจ้าของร้านสแกนนะคะ ถึงจะใช้
ค่ะ ถึงจะใช้ได้
อ่าสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สำเร็จนะคะ
อืม ค่ะเป็น สาม ขั้นตอนง่าย ๆ ค่ะ แสดงบัตรประชาชน แล้วก็มี อ่า กดรหัส พิน นะคะ หก หลัก แล้วก็ให้ร้านค้าสแกนใบหน้า แค่นี้ก็ใช้สิทธิ์ได้แล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้สมมุติค่ะ ถ้าจำรหัสคู่บัตร หรือว่า พิน หก หลักไม่ได้ทำไงคะ?
อ่า ถ้าเราจำรหัสพินคู่บัตรหกหลักไม่ได้นะคะ เราสามารถทำได้สองช่องทางค่ะ ช่องทางแรกคือเราไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยอะค่ะ แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนแปลงรหัสพิน อาจจะ อาจจะเดาก่อนนะคะว่าอาจจะเป็น เป็นสมมตินะคะว่า หนึ่งถึงหก แล้วเราเกิดลืมไปแล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่าเราก็คุ้นๆ แล้วก็
อือฮึ
ลองเปลี่ยนดูก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราเกิดความไม่มั่นใจ ก็ไปคอนแทค ไปติดต่อที่หน้าเคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยให้แก้ไขปัญหาไว้ให้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าจำรหัสไม่ได้ไปติดต่อสาขาธนาคารกรุงไทย ทำการยืนยันตัวตนใหม่
ใช่ค่ะ
ได้เลย เลขรหัสเนี่ยต้องจำให้แม่นนะคะ ถ้ากบ สมมุติ เอ๊ะ อันนี้จำยากจังเลย ตอนที่ฉันกดครั้งแรกนี่ฉันก็กดไปงั้น ๆ แหละ แต่วันเนี้ยอยากจะเปลี่ยนเป็นรหัสที่จำง่าย ๆ ต้องการเปลี่ยนรหัส ต้องทำไงอีกคะ?
ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสอีกนะคะ จริงๆแล้วตัวรหัสเนี้ยค่ะ เราต้องเก็บไว้กับตัวเองแล้วก็ให้ปลอดภัยด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องไม่ให้บุคคลอื่นนะคะแล้วก็ต้องเป็นรหัสที่
<chuckles> ทราบด้วย
อ่า เราตั้งแล้วเราจดจำได้ แล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้คนอื่นเดาได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นตั้งวันเกิดอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าตั้ง อ่า วันเกิดสลับกับเดือนเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เคล็ดลับ
เออ ๆส่วนใหญ่จะชอบใช้แบบนั้นกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราตั้งวันเกิดไปเดือนเกิดเลย คน คนที่เดาอาจจะเดาได้ง่ายนะคะมิจฉาชีพอาจจะเอาไปใช้ได้
เดาง่ายอืม
แต่เราก็อาจจะตั้งให้มันซับซ้อนขึ้นสักสเต็ปหรือสองสเต็ป
ค่ะ
เพื่อการที่ไม่ให้มิจฉาชีพเอารหัสตัวนี้ค่ะไปใช้ได้
อืม เพราะฉะนั้นตั้งรหัสเนี่ยตั้งให้ดี ๆและท่านต้องจำได้ด้วยนะ
ใช่
อย่าบอกใครนะ ต้องมั่นใจว่าตัวเองจะจำรหัสนี้ได้ แล้วถ้าเกิดว่ารหัสเดิมไม่พอใจ เออ ฉันอยากเปลี่ยนอันเนี้ย เพราะฉันจำง่ายกว่า มัน มันเป็นอะไรที่สำคัญกับตัวเรา ที่เราจะไม่มีวันลืม เราไปเปลี่ยนได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม เลยไหมคะ?
ตู้เอ ที เอ็ม ก็ได้หรือไม่ก็ที่แบงก์กรุงไทยเลยค่ะ
ที่แบงก์กรุงไทยได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ สองช่องทางค่ะ
สองช่องทาง อีกคำถามหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดรหัสคู่บัตร พิน หก หลักของเรามันถูกล็อก อันนี้ต้องทำไงคะ?
แน่นอนค่ะ ก็ต้องคิดถึงแบงก์กรุงไทยไว้ก่อนเลยค่ะ
<chuckles> ก็ไปกรุงไทยเหมือนกัน
เพราะโครงการนี้เป็นนโยบายของกระทรวงการคลัง ซึ่งแบงก์ที่เป็นเวนเจอร์ที่ดีที่สุดของกระทรวงการคลังก็คือกรุงไทยค่ะ
ค่ะ
แทบว่าเป็น เป็น อ่า หน่วยงานที่ทำงานนโยบายรัฐบาลคู่ไปกับเราเลยล่ะค่ะ
อืมค่ะ
ก็ก็ต้องให้เครดิตเขาว่าเขาอะให้ความร่วมมือ คือก่อนหน้านี้สามารถ อ่า ยืนยันตัวตนที่ธกสหรือออมสินนะคะแต่ว่าในเรื่องของ
อะฮะ
อ่า เปลี่ยนรหัสบัตรนะคะ
รหัส
ก็จะเป็นกรุงไทยทั้งหมดค่ะ
อืม ค่ะ มีบ้างไหมคะกลุ่มที่ตั้งแต่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนครั้งแรกแล้วสแกนใบหน้าไม่ผ่าน
ของจังหวัดตรังนะคะ ตอนนี้ก็คือเราขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมไปเลยนะคะ ยังคงมีอีก เจ็ดสิบห้า ราย ซึ่งขณะนี้เนี่ยทางสำนักงานคลังจังหวัดตรังเนี่ยค่ะ เราเป็นนโยบายของท่านคลังเลยค่ะว่ากลุ่มคน เจ็ดสิบห้า รายนี้ค่ะ จะต้องเอามา จะต้องติดตามเขาให้สามารถที่จะใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ เพื่อว่าเขาจะได้มีเงินส่วนนี้ไปใช้เพื่อการดำรงชีวิตเขาอะนะคะ เราก็กำลังประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทราบถิ่นที่อยู่ของเขาที่แน่นอนแล้ว ถ้าประสานไปแล้ว ถ้าเจ้าตัวสามารถมายืนยันตัวตนที่แบงก์กรุงไทยได้ เราก็จะประสานให้เขาเดินทางมาหรือมอบอำนาจให้ผู้แทนมานะคะ แต่ว่าถ้าเขาไม่สามารถมาได้จริงๆ ทางสำนักงานคลังจังหวัด จังหวัดขอโทษค่ะ จะลงพื้นที่ไปพบท่านถึงที่บ้านเลยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะก็เพื่อว่าเขาจะได้รับสิทธิ์เหมือนกับท่านอื่นๆที่ได้รับสิทธิ์มาค่ะ
ค่ะพูดถึงอ่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในพื้นที่จังหวัดตรังของเรามีผู้ได้รับสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ตอนนี้นะคะ ยอดของการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของสำนักงานคลังจังหวัดตรังที่เก็บสถิตินะคะ คนที่มาใช้เงินเม็ดเงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจนะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วจำนวนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายเงินอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น กว่าคนนะคะ ซึ่งถือว่าเม็ดเงินถ้าไปคูณ สามร้อย บาทเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยค่ะพี่นาง
อืมค่ะใน สองแสนสี่หมื่น กว่าคนมีอยู่เจ็ดสิบห้าคน
ใช่ค่ะ
ที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้สำเร็จเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบห้าท่านที่เคยลงทะเบียนเพื่อขอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องท่านต้องรู้ตัวว่าณวันนี้ท่านยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ลองติดต่อที่คลังได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คลังจังหวัดค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือเมื่อวานอัปเดตข่าวล่าสุดที่ตามอยู่นะคะ มีบางท่านที่ไปรับเงินสดที่อบต.ซึ่งในระบบเราอะค่ะ
อืม
ยังไม่ได้อัปเดตว่าเขาอะได้รับเงินไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเหมือนกันค่ะ
อืม อืมค่ะนะคะก็ต้องรีบติดต่อคลังจังหวัดตรังซะนะคะใครทราบข่าวนี้ช่วยบอกต่อๆกันไปสักนิดหนึ่งเชื่อว่าเจ็ดสิบห้าท่านนี้นะคะเสียดายมากๆเลยถ้าไม่ได้รับสิทธิ์ตัวนี้ทางคลังก็มีนโยบายที่คือเราอยากให้ทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็กำลังตามตัวท่านเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็คือถ้าท่านวิ่งมาหาเราก่อนได้ก็จะเป็นการดีค่ะ
ค่ะ
ทางเราเองก็จะพยายามลงพื้นที่เพื่อจะลงไปดูว่า เจ็ดสิบห้า รายนี้ติดปัญหาไหน และก็จะแก้ไขปัญหาให้เหลือศูนย์รายค่ะ
อืมค่ะนะคะซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณผู้ฟังค่ะทุกวันที่หนึ่งของเดือนใช่ไหมคะเราจะ
ใช่ค่ะ
ผู้ได้รับสิทธิ์ก็สามารถใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ วงเงินพวกนี้ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
เรา แล้วก็ไม่มีการสะสมในเดือนถัดไปด้วยเนาะ
ไม่สะสมค่ะ ต้องใช้ในเดือนนั้นด้วยค่ะใช
ต้องใช้ให้หมด่สะสมไม่ได้นะคะ อยากขยักเอาไว้เพราะว่ามันจะโดนตัดทันที
ถูกต้องค่ะ
เมื่อสิ้นเดือน ทีนี้สมมุติว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีปัญหาใช่ไหมคะในหลายๆจังหวัดที่ว่ามีคนแล้วก็ไปแลกเงินสดจนกระทั่งเราต้องไปยึดเครื่องอะไรนะ อี ดี ซี คืน
ค่ะ
มาก็มีของตรังมีบ้างไหมคะ
ของตรังเราจะบอกว่า มี มีน้อยค่ะ ก็ถือว่ามีนะคะ
อืม
แต่ว่ามีน้อย เพราะว่า อ่า อาจจะเป็นด้วยว่า อ่า การใช้จ่ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ค่ะ เขาน่าจะมีความเดือดร้อนจริงอะนะคะ คนที่เขาลงทะเบียนก็ถือว่าจังหวัดตรังนี้มีปัญหาแค่รายสองรายค่ะ ไม่เยอะค่ะ
อืมค่ะซึ่งเราก็แก้ปัญหาไปเรียบร้อย
แก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะนะคะร้านค้าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะและต่อไปก็จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการอะไรกับทางกระทรวงการคลังได้อีกเลยอืมค่ะวงเงินนอกจากรายเดือนที่ได้แล้วมันมันมีวงเงินอะไรบ้างคะในในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ใช่ค่ะ ค่ะ วงเงินก็ ก็จะบอกนะคะว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการยืนยันตัวตนแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้สูงอายุนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ก็จะมีเงินเพิ่มพิเศษที่ทางรัฐโอนให้เป็นไตรมาสนะคะ รอบ ทุกรอบ สาม เดือนนะคะ เดือนละ สามร้อย บาท ก็คือเป็นผู้สูงอายุ ก็คือต้องมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะ แล้วก็ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็รอบแรกเราโอนไปเมื่อวันที่
อืม
สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
อืมค่ะ
ก็คือ อ่า คนที่จะได้เงินกลุ่มนี้ค่ะ ต้องเกิดก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะคะ พี่นาง
ค่ะ
ค่ะ ก็คือแสดงว่าเขาต้องเกิดในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เขาก็จะได้เงิน
อาค่ะ
สามร้อย บาทนะคะ โอนไปเมื่อ
อืม
สิบเอ็ด มีนารอบแรก และรอบที่สองนะคะ โอนไปเมื่อ สิบสอง ก็คือเมื่อวาน ก็คือจะเป็น อ่า ผู้สูงอายุที่เกิดปีพศสองสี่เก้าห้า ถึง สองห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่า
อืม
โอนรอบที่สอง แล้วก็วันนี้ค่ะ เป็นการโอนรอบที่สาม สำหรับ อ่า ผู้สูงอายุที่มีอายุ อ่า เกิดปีพศสองพันห้าร้อย ห้าร้อยหนึ่ง จนถึง ห้าร้อยสอง จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะ
อื
ก็คือเงื่อน
ม
ในเงื่อนไขก็คือผู้ที่เกิดปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ยค่ะ จะได้รับไม่เต็มจำนวน สามร้อย นะคะ
อืมค่ะ
ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า
อา
อ่า ในเดือนมกราคมเนี่ย เขาจะได้แค่ สองร้อย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้แค่ร้อยเดียว ส่วนคนที่เกิดเดือนมีนาถึงธันวา ตอนนี้เขายังอายุไม่ครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์
อ
เพราะงั้นเขายังจะไม่ได้รอบนี้
ื มยังไม่ได้รอบนี้
แต่เขาจะไปได้รอบของเดือนมิถุนายนนะคะ
ค่ะ นะคะซึ่งอ่า
ใช่
ตรงนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณผู้ฟังนะคะ ก็คือมีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มให้
ใช่ค่ะ
อ่า เดือนละ หนึ่งร้อย บาทใช่ไหมคะ
เดือนละหนึ่งร้อยค่ะ
สูงสุดคือ เก้า เดือน
ถูกต้องค่ะได้เก้าร้อยบาท
ที่เขาบอกว่าได้เก้าร้อย
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเริ่มโอนเงินให้เรียบร้อยแล้ว
เริ่มโอนตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคม
สิบเอ็ด มีนาเป็น
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันแรกเหมือนกันค่ะ
วันแรก ค่ะนะคะ
ใช่
ซึ่งในการโอนเงินผู้สูงอายุ เก้าร้อย บาทนะคะ อ่า เขาจะโอนให้ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม
ใช่ค่ะเป็นรอบแรกนะคะที่โอน
สามวันแรก รอบแรกรอบแรก
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือไม่ได้ เก้าร้อย บาทในงวดเดียว
ไม่ใช่ค่ะจะโอนเป็นรายไตรมาสค่ะใช่
คือรอบนี้ สมมุติถ้า สองสี่เก้าสี่ เกิดก่อน สองสี่เก้าสี่ ก็คือจะได้
ค่ะ
สามร้อย
จะได้ สามร้อย เต็มค่ะ
อ๋อมันมีสาม ไตรมาส
ถูกต้องค่ะ
ค่ะไตรมาสแรกโอนเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็มัน มันมีการยืนยันตัวตนก่อนหน้านี้ไหมคะ?
ถูกต้องค่ะ ในถามว่าเงินตัวนี้ไม่ได้เข้าในบัตรประชาชนนะคะ
อะฮะค่ะ
ขอขอทำความเข้าใจก่อนว่าเงินยอดนี้ค่ะ ที่เป็นเพิ่มพิเศษ อ่า ผู้สูงอายุและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ
ต้องเปิดบัญชีธนาคารนะคะแล้วก็ต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชน
ค่ะ อืม
อ่าเงินก็จะเข้าไปสู่บัญชีธนาคารของท่าน ท่านก็สามารถเอาเงิน เอาบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยค่ะ ถ้ามีบัตร เอ ที เอ็ม ก็ไปกดจากตู้ เอ ที เอ็ม รอบนี้ก็จะได้ สามร้อย บาท
ค่ะ
หรือว่าถือแบงค์ บุ๊กแบงค์เนี่ยค่ะ ไปอัพดูว่าเงินเข้าหรือยัง แล้วก็ไปถอนกับธนาคารที่ท่านเปิดืบัญชีและผูกพร้อมเพย์ไว้
อ ม ส่วนใหญ่เขาจะใช้ ธกส. กัน
ค่ะ
อะฮะ
ก็จะเข้าบัญชีธกส.
ก็คือบัญ บัญชีที่เงินผู้สูงอายุเข้า
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเงินผู้สูงอายุของท่านเข้าบัญชีธนาคารไหน ท่านไปตรวจสอบกับธนาคารนั้น
ถูกต้องค่ะ
นะ อ่า รอบแรกเนี่ยได้แค่ สามร้อย นะคะ อ่า หลายคนบอก อุ๊ย ไหนบอกจะได้ เก้าร้อย เก้าร้อย นี่คือแบ่งเป็น สามไตรมาส
ถูกต้องค่ะไตรมาสละ
โอเค
สามร้อย
อืม ค่ะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติมีบางคน อ่า ที่อยู่ใน มี มีสิทธิ์ตรงนี้แหละ เกิดก่อน สองสี่เก้าสี่ แต่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ล่ะคะ
ถ้าไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็สามารถติดต่อขอแบบฟอร์มที่ เทศบาลหรืออบต.ใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถมอบผู้แทนได้ด้วยเหมือนกัน และเมื่อกรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้ว แนบหลักฐาน แล้วก็นำมายื่นที่สำนักงานคลังจังหวัดตรัง ทางเราก็จะอนุมัติให้เป็นเงินตัวนี้ค่ะ โอนเข้าบัญชีที่แจ้งความประสงค์ว่าจะเข้าบัญชีไหนค่ะ
อ๋อ ย้อนหลังให้ได้
อ่าเงินตัวนี้จะไม่ย้อนหลังให้ค่ะ
ไหมหรือว่า ไม่ย้อนหลังแสดงว่าต้องรอไตรมาสถัดไป
ใช่ค่ะเหมือน เหมือนของปีนี้ค่ะพี่นาง
อืม
ถ้าตอนนี้ท่านยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะคะ รีบไปทำเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีสิทธิ์นะคะ
อืม
อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์
ค่ะ
เปิดบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์ เงินในรอบแรกที่ท่านยังไม่ได้รับจะ ไปโอนในรอบถัดไปรอบที่ตกหล่นนะคะ จะเก็บตกให้ของปีนี้นะคะ แต่ของปีก่อนที่เคยให้คือตัดสิทธิ์ไปแล้วนะคะ
ตัดสิทธิ์ไปแล้ว
ใช่
อืม
ก็คือตอนนี้ของปี หกเจ็ด ต้องรีบไปดำเนินการเพื่อจะได้รับเงินตรงนี้ค่ะ เป็นเงินเพิ่มพิเศษสำหรับผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ ไตรมาสต่อไปล่ะคะ จะเป็นเมื่อไหร่คะ
ไตร ไตรมาสต่อไปก็จะโอนในเดือนมิถุนายนนะคะ
สิบเอ็ดถึงสิบสาม เหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ จะช่วงเวลาเดียวกันค่ะ
อืม
แล้วก็การโอนก็จะโอนเป็นรอบๆค่ะ เพื่อที่ว่า อ่า เพราะว่าเนื่องจากยอดเงินน่ะ จะได้ไม่เท่ากัน จะได้เป็นขั้นบันไดถูกต้องไหมคะ เมื่อท่านมีอายุในเดือนมิถุนาอย่างกลุ่มที่เกิดเดือนมีนาอย่างเงี้ยค่ะ ถึงธันวาของปี สองห้าศูนย์เจ็ด เนี่ย ท่านก็จะได้ อ่า สี่ร้อย บ้างละ สามร้อย บ้างละ แต่ละคน ถ้าครบเดือนเกิดในเดือนมีนา เมษา พฤษภา ก็จะได้ สี่ร้อย อย่างนี้ค่ะ จะเป็นขั้นบันได แต่ว่าถ้าคนที่เกิด อ่า มิถุนาเดือนนั้นก็จะได้แค่ร้อยเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ
รอบที่โอืนก็เลยต้องมีการแบ่ง
ม
เซกชัน เพื่อให้ชัดเจน เพื่อว่าการโอนจะได้ไม่ผิดพลาดด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะ แล้วก็ อ่า มีนา แล้วก็มาเมษา พฤษภา มิถุนา ก็คือไตรมาสหนึ่งไปมิถุนา
ค่ะใช่
ถ้างั้นแสดงว่ารอบสุดท้ายก็คือกันยา
ถูกต้องค่ะ
อืม ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ แล้วก็ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เก้าร้อย บาทใน สาม ไตรมาสนะคะ มีนาโอนแล้ว ต่อไปก็มิถุนาแล้วก็ไปปิดท้ายที่กันยาค่ะ
กันยา
แต่ว่าต้อง ต้องทำความเข้าใจว่าเนื่องจากบางคนเนี่ยด้วยเดือนเกิดมันไม่เหมือนกันเอ่อเดือนอาจจะไม่ได
ด้วยเดือนเกิดสำ ใช่ค่ะ
้
สำหรับคนที่เกิด พศสองพันห้าร้อยเจ็ด เท่านั้นนะคะที่ได้ไม่เท่ากับคนอื่น
ค่ะ นอกนั้นก็ได้เหมือนกันหมด
นอกนั้นได้เหมือนกันหมดค่ะ
อืม สองพันห้าร้อยเจ็ด ถ้าคุณเกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ยคุณได้สิทธิ์ เก้าเดือน
เต็ม
ก็คือเก้าร้อยหมด
ถูกต้องค่ะเก้าร้อย หมดค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าหลังวันที่หนึ่งไป ใน ในเดือนมกรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
คุณก็เหลือ แปด เดือน
ใช่ค่ะก็จะ
อ๋อถ้าถ้าเป็นเกิดในเดือนกุมภาก็ เจ็ดเดือนลดหลั่นมา
เจ็ดเดือนลดหลั่นมาค่ะธันวาก็จะได้
สุดท้าย ร้อยเดียว
ร้อยเดียวค่ะใช่ค่ะ
ร้อยเดียวอืมนี่คือการจ่ายเงิน
นับตามวันเกิด
สงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่นับตามวันเกิด ไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมเราได้ไม่เท่าคนอื่น
ใช่ค่ะ
ท่านอาจจะเกิด อ่า ไม่ ไม่ ไม่ใช่เดือนเดียวกับเขาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้นอกเหนือจากเงินเกี่ยวกับผู้สูงอายุได้แล้ว เดือนละ สามร้อย บาท ตอนนี้มันมี สองร้อย สามร้อย หรือว่า สามร้อย เหมือนกันหมดเลย
สามร้อย เหมือนกันหมดค่ะ ตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียนใหม่ค่ะ
รอบปี หกห้า
ใช่ค่ะที่ให้ใช้บัตรประชาชนเนี่ยค่ะก็จะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันค่ะ
นะคะ อ๋อ คือก่อน ก่อนหน้านี้รอบครั้งแรกเลยของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มันจะมีบางคนได้ สองร้อย
ได้ ร้อยสองร้อย ค่ะใช่ค่ะ
อ่า สามร้อย แต่ว่ารอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เปิดให้ลงทะเบียนแล้วก็ใช้บัตรประชาชน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือได้ สามร้อยเท่า
อันนี้ได้ สามร้อย เหมือนกันหมดค่ะ
ค่ะ แล้วเงินค่าส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้ม มีเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะก็ ยังมีเหมือนเดิมค่ะ ค่าซื้อแก๊สหุงต้มก็ยังเป็นหลักเกณฑ์เดิมนะคะ แล้วก็ค่าโดยสารรถประจำทาง ค่ารถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นส่วนลดเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังใช้ได้เหมือนเดิมเลย
ค่ะ อืม
สิทธิประโยชน์อื่นเหมือนเดิม ก็คือเพิ่มในตัววงเงินที่ได้เท่าเทียมกันค่ะ ก็คืออ่าประเทศไทยก็จะปรับเข้าสู่สวัสดิการถ้วนหน้านะคะ คาดว่าครม.ก็อาจจะปรับสวัสดิการเหล่านี้ให้เพิ่มขึ้นมาสำหรับประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะพี่นาง
ค่ะนะคะก็คือในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะวงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในการซื้อสินค้าสามร้อยบาทต่อเดือนส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้มแปดสิบบาท ต่อสาต่อคนต่อสามเดือนไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ อันนี้เป็นห้าร้อยหรือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบแล้ว
ห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าร้อยบาทต่อเดือน
ต่อเดือนนะคะ
ต่อเดือนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ช่วยได้เยอะเลยสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
มาให้ด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆจากกระทรวงการคลังค่ะคุณผู้ฟังค่ะอ่ะพี่ถามคุณปรารถนานิดนึงค่ะเมื่อวานพี่ได้ยินแว่วๆเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะพันธบัตรอะไรสักอย่างหนึ่ง มีไหมคะเรื่องของพันธบัตรอะไรที่ที่กระทรวงการคลังเขาจะเป็นพันธบัตรออมทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ
อ่าตัวพันธบัตรออมทรัพย์นะคะ ตอนนี้อ๋อน่าจะตกข่าว <laughs> แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการออกพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังเนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะนะคะ
อาจจะเป็นการต้องการระดมเงินทุนภายในประเทศเพื่อ
อื ม
ไปผลักดันเพื่อโครงการต่างๆอะนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปอัปเดตข้อมูล้แล้วก็มาเล่ากันอีกทีนะคะ
ได เผื่อมีคนสนใจเนาะพันธบัตรออมทรัพย์นะคะซึ่งอ่าล่าสุดที่ติดตามข่าวเมื่อวานดูเหมือนจะได้ยินแว่วๆมากระทรวงการคลังเริ่มเปิดขายพันธบัตรออมทรัพย์ให้กับประชาชนวงเงิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน ล้านนะคะเดี๋ยวจะติดตามข่าวสารมาให้ได้รับทราบกันนะคะคุณผู้ฟังนะคะหรือหลายคนอาจจะไปติดต่อกรุงไทยกรุงไทยก็น่าจะรับทราบข้อมูลนี้
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วด้วยเหมือนกัน
หรือติดต่อหน้าเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังหรือสำนักงานคลังจังหวัดตรังได้ค่ะ
อาค่ะเดี๋ยวจะมีอัปเดต
เราจะอัปเดต ทำหน้าเว็บไซต์แล้วก็ เฟซบุ๊ก ของเรานะคะ เราก็จะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆของกระทรวง แล้วก็ของกรมบัญชีกลาง แล้วก็ภารกิจงานของสำนักงานคลังจังหวัดตรังด้วยค่ะ
ค่ะนะคะเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมนะคะเจ็ดสิบห้ารายที่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จรีบติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดตรังโดยด่วนเลยนะคะเพราะเราต้องการให้ท่านได้สิทธินั้นทีนี้นอกเหนือจากการติดตามคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์อ่าเจ็ดสิบห้ารายที่เหลือแล้วเรื่องของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกับเราล่ะคะเรามีการดูแลเขายังไงบ้าง
ค่ะ ในเรื่องของร้านค้านะคะ อย่างที่บอกว่าในเรื่องของการยืนยันตัวตนที่เปลี่ยนแปลงไป ก็คือร้านค้าเนี่ยต้องเตรียมระบบ อ่า เราก็จะเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของใช้มือถือผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินน่ะนะคะ ระบบมือถือของท่านเนี่ยต้องใช้ แอปถุงเงินเวอร์ชั่นของ ห้าจุดสองหกจุดศูนย์ ขึ้นไปนะคะ ทั้งตัว Android แล้วก็ อ่า iOS นะคะ ก็ท่านสามารถเข้าไปคลิกที่ Play Store หรือว่า เอ่อ Google Play อะค่ะ กดค้นหาแล้วบอก เอ่อ กดค้นหาว่าถุงเงินค่ะ แล้วก็พอเจอก็เข้าไปอัปเดตแอป
อื
อันดับแรกนะคะต้องอัปเดตแอปให้เป็นปัจจุบัน
มค่ะ
เพื่อที่ว่า พอแอปเราอ่ะเป็นปัจจุบันแล้ว เราก็จะสามารถ อ่า เข้าไปสู่ขั้นตอนของที่เพิ่มขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ อ่า เราบอกว่า ท่านร้านค้าสามารถเลือกได้ว่าจะป้อนรหัสหกหลัก หรือว่าสแกนหน้าของผู้ใช้สิทธิ์นะคะ แต่ตอนนี้ในขั้นตอนนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ หก และ เจ็ด เพราะฉะนั้นจะต้องให้
ค่ะ
อ่า ผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยค่ะ เข้าไปยืนยันรหัสหกหลัก แล้วก็ต้องสแกนหน้าด้วยค่ะ
อืม ค่ะ สำคัญคือต้องอัปเดต
อัปเดต
ให้มันเป็นปัจจุบัน
ให้เป็นปัจจุบันด้วยค่ะแอปพลิเคชัน
ค่ะ อามันก็จะสามารถรองรับการทำงานของท่านได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อย่างที่คุณปรารถนาบอกว่า สองแสน กว่ารายนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อหัวเดือนละ สามร้อย เนี่ยนะ ท่านได้จากตรงนี้เยอะมากเลยทีเดียว
ค่ะ
นะคะ รายได้คือเศรษฐกิจสะพัดแหละ เงินสะพัดในพื้นที่จังหวัดตรังอย่างแน่นอนเลย สุดท้ายค่ะ คลังจังหวัดตรังอยากฝากอะไรไปถึงพี่น้องประชาชนรวมไปถึงผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราคะ เกี่ยวกับการทำงานของเราเพื่อแสวงหาความร่วมมือที่ดี เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากไปถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะนะคะ อยากจะให้เก็บรักษาตัว อ่า รหัสหกหลักของท่านนะคะ ด้วยความระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ให้จดจำให้แม่นนะคะ แล้วก็ต้องให้ บุคคลที่เหมือน เหมือนกรณีที่เป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ยค่ะ ควรจะเอาบัตรหรือและก็ password ให้กับบุคคลที่เป็นผู้แทนที่เชื่อใจได้ไปใช้ผ่านร้านค้าสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพื่อที่สิทธิ์ของท่านจะสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ
ค่ะ นะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณค่ะ คุณปรารถนาศรีพรหมนักวิชาการคลังชำนาญการสำนักงานคลังจังหวัดตรังนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เดี๋ยวชั่วโมงที่สองเรามาติดตามเรื่องราวของการเลือก อ่า สมาชิกวุฒิสภากันนะคะ กับทางกกต.ตรังสักครู่เดียวค่ะ